สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ พบกับผมเต่านินจาครับ ทาง SSK TV หนังสือพิมพ์สกิดข่าวออนไลน์ วันนี้เราพบกันวันที่ 20ขออภัยฮะ วันที่ 14 พฤศจิกายน 2567 ครับ เป็นอย่างไรฮะพี่น้องครับ เป็นอย่างที่ผมเต่านินจาพูดไหมครับ เป็นอย่างที่ผมได้นำเสนอเรื่องราว เกี่ยวกับเรื่องของพม่าและเขมร แรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมาย ที่ขนเอาลูกเอาเมีย ขนเอาญาติพี่น้อง ขนเอาแรงงานเถื่อน เข้ามาทำมาหากินในประเทศไทย ด้วยเหตุดังกล่าวเนี่ยผมถึงบอกกับรัฐบาลว่า ให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมา เพื่อที่จะผลักดัน แรงงานที่ผิดกฎหมายต่างๆเหล่านี้ออกไปจากประเทศไทย ถามว่าทำไม เหตุก็เพราะว่าคนเหล่านี้ อพยพเข้ามาไม่ใช่เข้ามาขายแรงงานครับ แต่อพยพเข้ามาเพื่อที่จะปักหลักปักฐานขนลูกขนเมียมาออกลูกออกเต้า นะเข้าโรงพยาบาลฟรีเรียนหนังสือฟรีถามว่าทำไมต้องฟรีให้เขาครับ คนเหล่านี้สมควรที่จะต้องถูกส่งกลับมาเพราะเข้ามาอย่างผิดกฎหมายหรือเข้ามาถูกกฎหมายก็ตาม แต่ให้มาขายแรงงานเท่านั้น ไม่ใช่ให้เข้ามาเนี่ยเพื่อที่จะมาปั๊มลูกปั๊มหลานออกลูกออกหลานมานอนเอากันในประเทศไทยสร้างปัญหาให้กับคนไทยสร้างปัญหาให้กับประเทศชาติ ดังนั้นผมจึงเสนอว่าให้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาจากรัฐบาล แล้วร่วมกับ กรมการปกครองตรวจสอบทุกตารางนิ้ว ถ้าพบว่ามีการกระทำความผิด หรือมีการดำเนินการในลักษณะของผู้ที่ผิดกฎหมายให้ผลักดันออกทันที อเมริกาเขายังจะผลักดันออกเนี่ยนะฮะในช่วงปีแรกเนี่ย1 ล้านกว่าคน และในช่วงต่อๆไปก็จะดำเนินการติดต่อกัน ทำไมต้องทำอย่างนี้ฮะ เหตุก็เพราะว่าคนเหล่านี้เข้ามาแย่งอาชีพคนไทย ในการทำมาหากิน ผมบอกว่าปัญหาเศรษฐกิจของประเทศไทยจริงๆไม่ตกต่ำ ปัญหาหนี้ครัวเรือน ไม่ใช่เป็นปัญหาใหญ่ แต่ที่มันเป็นปัญหาเพราะประชาชนคนไทยเนี่ย มันไม่สามารถทำมาหากินได้อย่างปกติ ดังที่ปรากฏมาจากในอดีต เหตุก็เพราะว่าแรงงานต่างด้าวเขมรพม่าเถื่อนขนลูกขนเมียขนโคตรเง่าสกราช ขนโคตรพ่อโคตรแม่มันเข้ามา แล้วก็มาแย่งอาชีพทำมาค้าขาย เนี่ยคือปัญหาครับ ถ้าเราสามารถกำจัดตรงนี้ออกไปได้ แล้วคืนพื้นที่การทำมาค้าขายการทำมาหากินให้กับประชาชนคนไทย คนไทยอยู่ได้ครับ อย่าไปบอกว่าขาดแรงงานเหล่านี้แล้วจะอยู่ไม่ได้ แรงงานชาติอื่นก็มีแรงงานชาติพันธุ์ก็มี นะครับที่เราสามารถที่จะเอามาชดเชยได้ แต่ไม่ใช่ให้ขนโคตรพ่อโคตรแม่มันเข้ามาอย่างนี้ ทำไมฮะเจ้าหน้าที่รัฐทำไมรัฐบาล ทำไมสส หาแดกยัดหากันไม่พอล่ะครับโกงบ้านแดกเมืองกันไม่พอหรือไง ทำไมมึงไปขนไอ้โคตรพ่อโคตรแม่มึงมาเนี่ยสร้างปัญหา แล้วปัญหาต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะผมบอกว่าแก้ง่ายแต่มึงไม่พยายามแก้ ไม่รู้ไปคิดทำหาเหวอะไรกันณปัจจุบันก็หาเสียงจะเลือกตั้งอบจ.นะครับ นั่นก็คือขบวนการแดกบ้านแดกเมืองอีกเหมือนกัน นะโกงกันเป็นระดับชั้น แต่ปัญหาประชาชนที่ออกมาเรียกร้องณเวลานี้เนี่ยพวกคุณไม่ฟังครับ เห็นไหมฮะ อย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดปัตตานีเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ฟังเทปให้ดูเทปนะที่ผมขออนุญาตมาจากท็อปนิว เป็นอย่างที่เต่านินจาพูดหรือไม่ พ่อค้าแม่ค้า 200-300 ออกมาโวย นะว่าไม่มีที่ทำกินค้าขายสู้คนเหล่านี้ไม่ได้ เพราะอะไรฮะเพราะว่าตลาดทั้งตลาดเนี่ย100แผงมันเอาไปสัก 70-80 แผงละแล้วก็รวมตัวกันเป็นร้อยไปซื้อปลาถูกๆเอามาขายถูกๆพ่อแม่พี่น้องที่ขายเป็นรายวัน คนละถาดสองถาดขายสู้ไม่ได้ครับ ในที่สุดเจ๊งชิบหายหมด และแต่ละแผงก็มีคนไทยใจสัตว์คนไทยใจระยำเนี่ยคนไทยขายชาติเนี่ยนะครับ ไปเป็นนอมินีอ้างว่าเป็นนายจ้างแต่รับเงินวันละ500 บาท 1,000 บาท นี่คือความพินาศชิบหายที่มันเกิดขึ้นกับประเทศไทย เพราะฉะนั้นรัฐบาลเนี่ยไม่เคยใส่ใจ ไม่เคยคิดที่จะแก้ไขปัญหากับพี่น้องชาวไทย และการที่ผมบอกว่ามันจะเกิดปัญหานี้ขึ้นแล้วมันก็เกิดขึ้นแล้วใช่หรือไม่ นี่คือสิ่งที่มองเห็นได้อย่างชัดเจน ผมจึงอยากจะบอกกับพี่น้องชาวใต้ของเรานะครับว่า ใครที่อยู่ทางใต้ ที่เป็นทีมงานของเราเนี่ยเข้าไปพบกับพ่อแม่พี่น้องเหล่านี้ รวบรวมรายชื่อ นะฮะ วันที่เราออกมาเคลื่อนไหววันที่เราออกมาขับไล่รัฐบาลให้เขาเหล่านี้ออกมาร่วม เห็นไหมครับว่า นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยถูกแย่งอาชีพจริงๆนี่คือสิ่งที่เราต้องผลักดันแรงงานต่างด้าวพม่าเขมร และโคตรพ่อโคตรแม่มันที่มันขนเข้ามาเนี่ย นะออกไปให้สิ้น ส่วนคนที่เขาเข้ามาทำงานโดยถูกต้องตามกฎหมายไม่ได้สร้างปัญหาไม่ได้ขนโคตรพ่อโคตรแม่มันมาปั๊มลูกกันในประเทศไทยไม่เป็นไร แล้วก็ไม่ต้องกลัวครับว่าประเทศไทยเนี่ย นะจะขาดแคลนแรงงาน แรงงานมันเหลือเฟือ และไอ้คนเหล่านี้เข้ามาเถื่อนๆเนี่ย 3-4 ล้านคนเนี่ยหมาตัวไหนละเอาเข้ามาถ้าไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐบางพวกบางคนบางกลุ่มถ้าไม่ใช่นักการเมือง นะที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ เหยียบหัวเอาตีนตบหน้าประชาชน นี่คือความพินาศที่มันกำลังเกิดขึ้นและมันก็จะเกิดขึ้นตลอดไป ถ้าณวันนี้ยังได้รัฐบาลเฮงซวยอย่างเงี้ยนะครับ ประชาชนเดือดร้อนแน่นอน และแน่นอนครับทีมงานของกระผมเต่านินจา และทีมงานพิทักษ์ชาติราชบัลลังก์ ร่วมกับทีมงานของกลุ่มเครือข่ายของท่านชัชวาลอุ่นแก้ว ยังเดินหน้าต่อเรากำลังจะทำหนังสือร่าง นะคัดค้านเกี่ยวกับเรื่องของการให้สัญชาติ 483,000 คนเนี่ยเหมือนกัน แล้วก็ยังจะเดินหน้าต่อผลักดันเกี่ยวกับเรื่องของ แรงงานพม่าเขมรเถื่อนต่างๆเหล่านี้ มันน่าเจ็บใจอยู่ตรงที่ว่า คุณเห็นไหม บรรดาสื่อหลักแม่งไม่ออกข่าว มีท็อปนิวช่องเดียวที่เป็นสื่อหลักออกเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นอกนั้นตกอยู่ใต้อุ้งตีนรัฐบาลตกอยู่ใต้อุ้งตีนนักการเมือง เอาแต่ข่าวเหี้ยหาเหวอะไรไม่รู้แม่งมาออกแต่ละวันมึงโกงกูกูโกงมึงนะข่าวเกาะกูดก็ไม่ออกข่าวบ่อนการพนันก็ไม่ออกบ่อนคาสิโนก็ไม่ออก โดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวพม่าแรงงานเถื่อนต่างๆเราเนี่ยแทบจะไม่แตะเลย เนี่ยเราเห็นได้อย่างชัดเจนว่ารัฐบาลนี้ไร้สมองไร้ปัญญา เราสมควรที่จะต้องออกมาขับไล่หรือไม่ ถึงถามใจพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับว่า เราจะเอายังไง ไอ้บางคนบอกออกเลยลุยเลยก็แค่ขอรายชื่อ แม่งยังไม่ยอมจะให้ นี่คือคนไทย นะครับอ้างนู่นอ้างนี่อ้างนั่นบางคนบอกมานะอาจารย์เต่าลุยเลยครับ อาจารย์เต่าลงถนนได้แล้วครับแต่ผมไม่ว่างผมคงไปร่วมไม่ได้ขอเป็นกำลังใจถุยไอ้เหี้ย พวกมึงก็เอาแต่พูดไงไม่ทำ นี่แหละครับ แล้วอย่างนี้มึงจะไปสู้เหี้ยอะไรกับเขาได้ ผมถึงบอกไงครับว่าคนไทยเนี่ยนะต้องมีสติ ไอ้นี่เห็นนักการเมืองไปอุดรโอ้โหแห่ไปเลียส้นตีนถึงสนามบิน มันบ้าหรือเปล่าประเทศชาติของมึงกำลังจะชิบหายแล้ว นี่คือสิ่งที่ผมเต่านินจาอยากจะมาบอก นะ และก็บอกความจริงครับ ไม่ใช่เป็นเท็จ อย่างไรก็ตามเราจะเดินหน้าต่อ และถ้าคิดว่าเต่านินจาพูดเนี่ยจริงหรือไม่ ไปดู เทปนี้ ไปดูคลิปนี้ด้วยกัน แล้วท่านจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าสิ่งที่กับผมเต่านินจาพูดมานั้นเนี่ย เป็นความจริงทุกประการ ลองไปดูครับ
กลุ่มพ่อค้าแม่ค้ากว่า 200 คนที่ค้าขายอยู่ในตลาดท่าเทียบเรือประมงปัตตานีหรือตลาดสะพานปลาซึ่งเป็นแหล่งขายอาหารทะเลสดที่ใหญ่ที่สุดในตำบลบานาอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีทนไม่ไหวแล้วถึงกับต้องรวมตัวกันร้องเรียนผู้สื่อข่าวหลังถูกกลุ่มต่างด้าวทั้งพม่าและกัมพูชาจ้างคนไทยให้มาเป็นนายจ้างหรือนอมินีวันละ500 บาทโดยให้ไปอยู่ที่หน้าแผงขายอีกทั้งยังจ้างให้คนไทยเป็นคนทำเอกสารเพื่อความถูกต้องเพื่อป้องกันการถูกจับกุมหากมีการตรวจสอบส่งผลให้กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นคนไทยตัวจริงได้รับผลกระทบอย่างมากเพราะกลุ่มต่างด้าวมาแย่งอาชีพขายอาหารทะเลสดของคนไทยก่อนหน้านี้สมาคมการค้าสัตว์น้ำตลาดเช้าสะพานปลาปัตตานีได้ร้องเรียนไปยังหน่วยงานต่างๆตั้งแต่ปี 64 แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาดำเนินการอย่างจริงจังจนถึงวันนี้มีต่างด้าวทำการค้าขายจาก 30 รายเพิ่มขึ้นเป็น 100 รายทำให้กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าคนไทยมีความกังวลว่าหากปล่อยไปแบบนี้คนไทยจะต้องกลายเป็นลูกจ้างของกลุ่มคนต่างด้าวและจะส่งผลให้พ่อค้าแม่ค้าคนไทยไม่มีพื้นที่ขายอาหารทะเลโดยกลุ่มพ่อค้าแม่ค้ายังอ้างด้วยว่ากลุ่มคนต่างด้าวได้จ่ายเงินให้กับหน่วยงานในพื้นที่จึงไม่สามารถแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้นางมารีแม่ค้าขายปลาหมึกให้ข้อมูลว่าตอนนี้เหลือคนไทยที่เปิดล็อกขายปลาและอาหารทะเลน้อยมากแต่มีคนไทยที่ไปเป็นนอมินีให้กับกลุ่มคนต่างด้าวเพิ่มมากขึ้นโดยกลุ่มคนต่างด้าวจะขายอาหารทะเลถูกกว่าพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นคนไทยหากไม่มีการแก้ไขตนเชื่อว่าหลังจากนี้คนไทยในพื้นที่จะไปเป็นลูกน้องของกลุ่มคนต่างด้าวกันหมด
ทำงานของพวกเรานี่คนไทยเนี่ยจะเหลือน้อยมาก จะมีคนไทยที่เป็นหน้าม้ามาเป็นคนที่ว่านั่งแล้วก็ให้คนต่างด้าวขาย มานั่งเอาตังค์อย่างเดียวเลยไม่ได้ทำอะไรเลย มันก็ได้คนละวันละ500 500แล้วก็ทีนี้ กันต่างด้าวเนี่ยเขาจะรวมหัวกันหมดเลย รวมหัวในการที่จะซื้อสินค้าเพื่อจะได้ราคาถูกกว่าคนไทย เพราะเขามากันเป็นหมู่เลยอ่ะเขามากันเป็นแบบเป็นร้อยคนเลยอ่ะแล้วก็ไปตัดราคาหมดเลยตัดราคาคนไทยหมดเลยทีนี้คนไทยจะขายไม่ได้มีแต่ต่างด้าวทั้งนั้น
เดือดร้อนยังไงบ้าง
เดือดร้อนสิก็ในคนไทยขายไม่ได้เลยไง แล้วจะอยู่ยังไง แล้วเขาก็มากันพวกเลยนะมาเป็นพวกเลยคนไทยนี่ก็คือว่าไม่ทำงานแล้วเป็นลูกน้องต่างด้าวอย่างเดียวตอนนี้ก็คือว่าประเทศไทยเราของเราเนี่ยโดนยึดหมดแล้วเพราะว่าเขาไม่เอาปืนแล้วเดี๋ยวนี้เขาทำอย่างเงี้ยคนไทยไม่มีงานทำมาเป็นลูกน้องต่างด้าวเป็นขี้ข้าเขมร เขมรเป็นเจ้านาย ถ้าถามว่าคนไทยเรานี่อยู่ยังไง
เป็นมานานอย่างนี้
เป็นมาหลายปีแล้วแต่ว่าไม่มีใครช่วยเหลือรัฐบาลทำอะไรไม่ได้ร้องเรียนราชการทำอะไรไม่ได้
หน่วยงานรัฐ
พอไปบอกก็มีใต้โต๊ะกันว่าแบบมีใต้โต๊ะกันคนไทยก็เลยต้องตายให้หมด
อืม
ตอนนี้เขาไม่เล่นแล้วเอาปืนมายิงเข้าเมืองไม่เอาแล้วก็เอาเศรษฐกิจเนี่ยคนไทยเราเนี่ย จะเป็นขี้ข้าหมดแล้วเนี่ยก็มายึดพื้นที่หมดแล้วตรงนี้ไม่มีแล้วคนไทยอยู่กับเขมรทั้งนั้นเลยไปดูดิ โรงเรียนโรงพยาบาลมีแต่เขมรทั้งนั้นแล้วไป ออมทำไมอ่ะทำไมไม่เอาเงินนั้นมาเลี้ยงคนไทย ให้เขมรไปอยู่เรียนหนังสือคลอดลูกโรงพยาบาลสวัสดิการเยอะแยะบ้าทำไมอ่ะ เลี้ยงคนไทยให้ดีก่อนดี
แล้วจริงๆมันผิดกฎหมายอยู่แล้ว
ผิดกฎหมายแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าคนไทยเนี่ยมันที่มันขายชาติมันเยอะ
อืม
ถูกไหม เรื่องของเรื่อง ทีนี้พอมาจับปั๊บคนไทยรับหน้าแต่ว่าคนไทยรับไม่ต้องจับกัน ถ้าคนไทยมันขายชาติเยอะไงมันถือว่าเงิน500แค่นี้อยู่ได้แล้วแต่ลูกหลานเราต่อไปจะมีแผ่นดินได้อยู่ไหม
คิดว่าต่อไปอันตรายไหมอย่างนี้
ไม่ใช่อันตรายมันไม่มีคนไทยเลยแหละมีแต่เขมรหมด
อืม งั้น
นี่ก็เต็มแล้วนะ กะว่าอีก5 ปีคอยดูมันคนไทยจะมีไหมไม่มีหรอกมันเกี่ยวคนไทยออกหมดมาเอาเขมรมาทำงานหมด ตอนนี้มันเอาคนไทยทำหน้าเอง ถูกไหม
เขมรต่างๆนี่เขาเคยมาข่มขู่ไหมเคยมาอะไร
เขาไม่ขู่หรอกเนาะแต่ว่าเขาขายถูก คนไทยขายไม่ได้เพราะเขาไปซื้อกันแบบว่าหมายความว่า100 คนเนี่ยเขาไปกัน100เขาตั้งราคา50เขมรต่อ30เอาเป็น100เอาเป็น ร้อยกระบะแต่เราเนี่ยคนไทยเนี่ยเราไปซื้อ5 กระบะ10 กระบะมันก็เลยราคาไม่เหมือนกัน
โอ้
เข้าใจไหม
แกซื้อเยอะทีเดียวเลย
ใช่เขาก็รวมกงแก๊งกันไง มันก็เลยตัดราคาหมดตัดราคาหมดคนไทยทำงานไม่ได้เลย
โอ้แสดงว่าเขารวมหัวกันซื้อ
ใช่
ของเรานี่เดียว
เรานี่ไปคนเดียวต่อตัวต่อตัวชนกันแล้วเราซื้อน้อยเราก็ขายพอขายอ่ะ แต่เขาซื้อเป็นแบบเยอะเลยก็ตัดหมดเลยอ่ะ แล้วก็มาขายแค่40แล้วเราซื้อ40ไปขาย45เราขายก็ไม่ทันเนี่ยกะนี่ก็ได้ผลกระทบเห็นไหมปลากระพงเขาขาย120เขาขาย120เดี๋ยวก็ลง115เดี๋ยวก็ลง110หาเช้ากินค่ำไง
เราต้องการอะไรบ้างอยาก
ต้องการที่จะปราบไอ้นี้หมด ไอ้ที่มันเป็นคนที่มันไปซื้อเป็นหัวหน้าเขมรเนี่ยจับไปหมด ถ้าไม่จับหัวหน้าเขมรไอ้เขมรมันก็เอิดมันก็ใหญ่ เพราะมันมีหัวหน้ากองหนุนตูดมันอยู่ไง
แต่ในความเป็นจริงก็ทำถูกต้อง
ใช่ ถูกไหม
ขอวิงวอนจากรัฐอะไรยังไงบ้าง
ต้องการให้ปราบเขมรให้หมดคุณต้องเป็นลูกน้องอย่างเดียวคุณเป็นเถ้าแก่ไม่ได้ คุณมาอยู่เมืองไทยคุณใหญ่ๆกว่าคนไทยได้ยังไง แล้วนี่เมื่อประเทศของเราถ้าเราไปเขมรถามว่าเราโดนฆ่าไหม ตาพูดถูกไหมแค่เหยียบไปผืนดินมันเองยังโดนฆ่าเลยแต่มันมาเหยียบกับเราอ่ะอยู่โรงเรียนก็ฟรีอยู่โรงพยาบาลก็เขิดฟรีไอ้นู่นไอ้นี่ไปเลี้ยงมันทำบ้าอะไรมันเป็นลูกน้อง บัตรประชาชนจะให้มันอยู่แล้วนะเนี่ยไปดูแต่โรงเรียนเขายูโยนนี่เขา หมดเลยทั้งปลาทั้งหมึกทั้งกุ้งทั้งอะไรทุกอย่างเลยอ่ะมันกระทบหมดมันก็คือว่าหายกำไรหายไปเกือบครึ่งเลยพ้นครึ่งเลย เพราะว่า มันขายไม่ได้ไง ราคาโดนตัดไปหมดจะขายกับใครอ่ะเขาก็ไม่ซื้อของถูกสิเขาไม่ซื้อของแพงหรอก ก็กระดานได้ก็
สำหรับตลาดสะพานปลาปัตตานีมีจำนวนร้านค้าที่แบ่งเป็นล็อกรวมทั้งสิ้น 324 ล็อก จากการตรวจสอบพบว่ามีร้านค้าที่เป็นของชาวต่างด้าวซึ่งมีคนไทยเป็นนอมินีกว่า 100 ล็อก แถมยังขายอาหารทะเลตัดราคาคนไทย โดยมีส่วนต่าง 5-10 บาท และเมื่อถึงเวลาไปรับซื้อปลามาขาย กลุ่มคนต่างด้าวที่เปิดร้านจะรวมตัวกันไปซื้อปลาหลายร้อยเข่ง ซึ่งจะได้ราคาที่ถูกมาก แตกต่างจากคนไทยที่ไปรับซื้อปลาด้วยตนเองทีละ 2-3 เข่งทำให้ราคารับซื้อแพงกว่านั่นเอง